สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆเหมาะสำหรับสายอ่านหนังสือ แอปนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการอ่านหนังสือ ทำให้เราโฟกัสมากขึ้น และแอปนี้เนี่ยก็ฮิตในหมู่มัธยมและมหาลัยมากๆเลยค่ะ แอปนี้ก็มีชื่อว่า ypt ค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้โดยพิมพ์คำว่า ypt ซึ่งแอปนี้รองรับทั้งระบบ iOS และ Android เลยค่ะ พอเข้ามาในตัวแอปนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย อืม เราสามารถเปลี่ยนระยะเวลาในการอ่านหนังสือได้เป็น อ่ะ อย่างเรานะคะยกตัวอย่างเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็เวลาพักเนี่ยก็แก้ไขได้เหมือนกัน เราก็ตั้งเป็น สิบ นาที พอเสร็จแล้วก็กดบันทึกเลยค่ะ อืม จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เราเนี่ยสามารถตั้งวิชาสามารถเปลี่ยนเพิ่มหรือลดแต่ละวิชาได้ ก็กดไปที่การแก้ไขเลย นี่ แล้วก็เพิ่มวิชา ก็ตั้งชื่อรายวิชาที่เราต้องการเลยค่ะ อย่างอันนี้เราก็จะพิมพ์คำว่า ประวัติ อ่า เสร็จปุ๊บ เราสามารถเปลี่ยนสีของวิชานั้นได้ ก็ตามใจชอบเลย ก็กดบันทึก พอเสร็จแล้วก็กดเสร็จ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น หรือเราจะเปลี่ยนชื่อวิชาได้ค่ะ ก็กดไปที่ กดจุดสามจุด กดไปที่แก้ไข นี่ แล้วก็พิมพ์วิชาใหม่ อย่างศิลปะนั่นเองค่ะ เสร็จก็กดเสร็จ หรือเราจะลบวิชานั้นก็กดจุดสามจุดแล้วก็ลบได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วเราก็สามารถดูสถิติได้ด้วย อ่า กดที่สถิติ ก็จะได้ประมาณนี้ ดูว่าเราเนี่ยอ่านได้มากน้อยแค่ไหนของแต่ละวัน เราสามารถเปลี่ยนชื่อของเราเองได้โดยกดไปที่เพิ่มเติม แล้วก็ฟันเฟือง แล้วก็เปลี่ยนชื่อเล่น ได้เลย เปลี่ยนตามใจชอบเลยค่ะ เราสามารถเช็คสถิติชั่วโมงการอ่านหนังสือของทุกคนที่ใช้แอปพลิเคชันนี้ได้โดยกดไปที่ลำดับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับการอ่านหนังสือค่ะ เราก็จะกดไปที่วิชาที่เราจะอ่าน ส่วนแถบอันนี้ค่ะ ก็เป็นแถบที่แสดงว่าเวลาพักเนี่ยเราไปทำอะไรก็กดไป ด้านบนก็จะเป็นเวลานับถอยหลังเรื่อยๆค่ะ อืม แล้วเราก็สามารถดูของเพื่อนได้ว่าเนี่ย เพื่อนเราอ่านไปเท่าไหร่แล้วบ้าง ซึ่งตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังอ่านอยู่ค่ะ เวลากดหยุดก็กดสี่เหลี่ยมด้านบน สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ